สวัสดีวันนี้อยู่ในเกม Roblox map เอ่อ obby ที่มี โอ้ เยอะมาก มีหกร้อยยี่สิบห้าด่านนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ เอ่อ เอ่อ จะผ่านได้ถึงหมดไหมหรือว่าตายก่อนนะ มาเรามาเริ่มกันเลย นี่ผมก็เล่นมาได้นิดนึงเลยนะ ผ่านมาได้นิดนึงแล้ว ก็ เอ่อก็เพลินๆดีนะ โอเค นี่เลเซอร์ checkpoint อู้ ตรงนี้ก็ ด่านที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ด่านที่สิบหกแล้วเหรอ ระยะสิบหกอ๋อด่านที่สิบหกแล้ว กึบกึบกึบ checkpoint อืมจึ๊บ จึ้ม จึ้ม เออนี่ดูต้องโดนอะไรอ่ะ โดนนี้หรือเปล่าโอเคโดนต้องโดนตรงนี้ห้ามโดนสีแดง อ่ะ โหไปเร็วเกินไป นี่ต้องสลับเลย อันนี้มันเตียงนอนเลยนะเนี่ยเตียงนอนที่มันเอ็นเอ็น จึ๊บจึ๊บ ด่านที่ยี่สิบ อันนี้เลือกใช่ไหมหรือว่าอะไร หรือว่าอ๋อไปได้หมดเลยเหรอ ไปได้หมดเลย นึกว่าให้ทำอะไร เรามันจะมีแบบ advance อะไรอย่างนี้ โอ้อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้ปิดที่ได้โอเค ตรงนี้มันสายลุงเลยนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ มันเอ็นเอ็น ง่ายง่าย โอเคอึ๊บอืมอึ๊บอืม ด่านที่ยี่สิบสี่ ทำไมด่านนี้มันดูแบบ ทำไมมันง่ายจังเลย เอ้า อ๋อถ้าเลเซอร์เป็นสีม่วงมันตัวเวลาตายเราก็จะกลายเป็นสีม่วงนั่นไง โอเค ใจละ อึ๊บ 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 ชึบ ตรงนี้ให้เลือกสีหรือว่ายังไง ห้ามโดนสีเทาใช่ไหม ใช่ ถูกด้วย ตรงนี้หายใช่ไหมพื้นหาย พื้นไม่หาย พื้นไม่หายโอเค ตรงนี้เขาให้เลือกหรือว่าไง ใช่ไหม อ๋อกระโดดไปได้เลย อ๋อตรงนี้สลับเหรอ สลับมันก็เดินตรงได้แล้วก็กระโดด จะสลับทำไม จึ๊บ ด่านที่สามสิบ โอ้โหย เย่เฮ้ย สิด่านนั้นมีปากคนด้วยถ้าเราไปถึงด่านนั้นเราก็จะ เออเราก็จะเข้าปากเลยเราก็จะได้เป็นอาหาร อ่ะอ่ะเราก็เป็นอาหารนะมีเบคอนอยู่ตรงหัวด้วยเฮ้ ตรงนี้เออเอา เอา ตกเฉย จึ๊บจึ๊บกึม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  กึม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 สุดท้ายด่านที่เท่าไหร่แล้วสามสิบสาม โอเค ให้เพื่อน เจอเพื่อนแล้ว แต่ว่าไม่มีเพื่อนซะแล้ว สวัสดีเพื่อนไหนไปต่อล่ะ โหตรงนี้ดูลายตานิดหน่อย ชึบ จึ๊บไม่รู้อันไหนเป็นเลเซอร์อันไหนเป็นที่ยืนได้ สีมันคล้ายๆกัน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค อันนี้ อ๋อเป็นปกติ นึกว่าจะมีเลเซอร์อะไรพวกนี้ ไม่มีเลยเหรอ ทำไมด่านพวกนี้ทำไมด่านแถวๆนี้ไม่ค่อยมีเลเซอร์เลย ชึบชึบอึบ โหด่านนี้ เริ่ม advance ขึ้นแล้ว ต้นไม้เหรอเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไม้ จึ๊บเอ้ยเกือบตก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ตรงนี้พื้นหายใช่ไหมไม่ใช่ นี่คืออะไร ให้เราสไลเดอร์ใช่ไหม น่าจะสไลเดอร์ เอาสีแดงแล้วกันอย่า อึ๊บ โอเค อ๋อ ต้องโดนตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ สับสนไปหมดแล้ว ชึบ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  ด่านที่สี่สิบสาม เออ อึ๊บ เลเซอร์มัน เริ่มใหญ่ขึ้น อาจจะต้องกระโดดไกลนิดนึง จึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้ห้ามโดนสีสี ถ้าโดนสีนี่เราตายมันก็ยืนตรงนี้ได้ ไม่เห็นจะต้องไป หลบ โอเคเอ้ยถึงไหมถึงด้วย ด่านที่สี่สิบหก สี่สิบหกอ๋อพื้นหายเริ่มมีความ advance ขึ้น ชึบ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  ตรงกลางสำหรับคนเทพ จึ๊บจึ้ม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  ลืมปิดเสียงเลย คึบอ่ะ โห ผมไม่เห็นเลเซอร์เลย นึกว่าไม่มีเลเซอร์ ตรงนี้เลเซอร์อืม มองไม่เห็นเนี่ย มองแต่บันได เฮ้ย เราก็จะได้เข้าปากคนแล้วเราก็จะได้เป็นเบคอนย่างแล้วเนี่ย เฮ้ย ห้ามโดนสีแดง เนี่ยเกือบไปแล้ว โอเค ตรงนี้ อ้าว ลงกลับไปที่เดิมเหรอ อ่า ด่านที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เย่ ตรงนี้เริ่มมีความใสรุ่งขึ้น มันอะไรเนี่ย โห ตรงนี้เป็นพื้นที่กระจัดกระจายไปหมด แล้วก็เลเซอร์ตรงนี้ ข้างบนก็มี ข้างล่างตรงนั้นก็มี อึ๊บ เอ้ย ชึบ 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 เอ้ย ชึบ ชึบ เออห้าสิบแปดแล้วด่านที่ห้าสิบแปดโว้ ว้าว ว้าวเสียวสันหลัง เอ้ย กระโดดไป กระโดดไป โอเค มันเพิ่มทีละ เอ่อ วงกลม ฟึบ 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 กระโดดตรงนี้ก็ตรงไม่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย เอ้ย ไม่มีที่ไปยืนตรงนั้นละ เออ เออ ดูยากขึ้นนิดหน่อย หกสิบเอ็ด ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คืออะไร เขาให้ เอ่อ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ ไม่มีอะไร อ้าว โห อืม เอ้ย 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 อืม ดูจากข้างบนแล้วน่าจะใช้ประมาณ ใช้เวลาประมาณสามวันนะ เดาเอาล้วนๆ ไม่สามวันก็หก หรือเจ็ด หรือหนึ่งสัปดาห์ หรือสองสัปดาห์ก็ได้ มันหายไหมเนี่ย บันไดไม่หาย พื้นหายไหมไม่หาย เราแหวงไปหมดแล้วเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหเอ๊ะ นี่เราข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย อ้าว ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ เอ้ย โอ้ นี่ต้องกระโดดไกลจริงๆนะเนี่ยถึงจะไปตรงนั้นได้ โอเค เราจะไปโกงเลยว่ะ ถ้าโกงก็ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ตรงนี้กลมๆสองอัน ตรงนี้เป็น เอ่อ เหมือน เพชรเลย รูปร่าง จืบจืบจืบเอ้ย จืดไอ้ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อะโดนโดนตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้โดนอะไร โอเค ปึ๊บ ว้าอันนี้ไอติม อยากกินไอติม ชึบ ชึบ เอ่อ ตรงนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมเราไม่ข้ามไปเลย นี่ นี่ อันนี้ เย้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วอ่ะตก ช่วยด้วย ตอนนี้มันดูลายตา โอเค ตรงนี้เป็น บันได ตรงนี้เป็นบันไดเหมือนลิฟต์เลย เหมือนบันไดเลื่อน โอเค ตรงนี้เป็นวงกลมกับด้านวงกลมเล็กอะไรอย่างนี้วงกลมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นลูกศรลูก ศร ตรงนี้ลูกศร จึ๊บ เฮ้ย หวาดเสียว ชึบชึบชึบเอ้ยเกือบเอ้ย โห เกือบจริงๆนะเนี่ย เกือบตายเลย โอเค ด่านที่ เจ็ดสิบเก้า เย่ เราผ่านมาได้เยอะแล้ว ปึ๊บอึ๊บโอเค ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบอ่ะเอ้าห้ามโดนสีแดงเหรอ อ่า ห้ามโดนสีแดงต้องโดนสีฟ้า เท่านั้น เรารอดไปไม่ได้ ก็จะไปถึงด่านปากแล้วเนี่ย ก็จะไปถึงแล้ว ก็จะไปถึงแล้วตรงนี้เหมือนบ้านบอลเลย เหมือนที่มันมีลูกบอลเยอะๆแล้วก็เอามาเป็นสระอะไรเงี้ย โอเคเออกระโดดข้ามเลยเย้ยกระโดดข้ามเมื่อกี้เกือบโดนเลย โอ้ ตรงนี้ ที่เราเอ่อ อ๋อคนละอันนี่ อ๋อไม่ใช่มันคือของตกแต่ง แล้วก็คิดไปมั่วนึกว่ามันเป็นเอ่อออบบี้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าไม่ซูมออกนี่ไม่รู้เลยนะ ตรงนี้โอ้โหพื้นอันนี้เบิร์ดเด้อะ อึบอึบเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ โอ้ เราจะเข้าปากไปแล้วทำไมคนไม่มีขาเนี่ย นี่คือเลือดใช่ไหมเนี่ยโอ้เลือด เลือด ชึบ ชึบ โอเค เอ้าเอามาแล้วเหรอแค่นี้ แค่นี้เหรอ อยากให้มันมีแบบ ท้องอะไรเงี้ย มีเบอร์เกอร์อยู่ข้างในอะไรเงี้ยโอ้ย เกือบโดนไปแล้วเมื่อกี้ ชึบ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 อ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย บันไดเอาเอ้ยพื้นหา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 ยย้าย โอ้โห โห นี่คือ อะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมตกเองนะ ตกเอง โอเคอ้าว อ้าว อ้าวนี่มันที่เดิมนี่ นี่มันที่เดิมนี่ อ้าว อะไรเนี่ย นี่เราเบอร์อะไรของเรา โอเคไปต่อ ด่านตรงนี้ ชื่อห้ามโดนสีฟ้า โอ้ พอซูมดูนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย คลิปนี้อยากให้ไปถึงตรง ตรงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ดี ฟึบฟึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้โดนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เอ้า เรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอเคไปต่อไปต่ออึบขึ้นไปเอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว หวาดเสียวเวลาผมขึ้นอย่างนี้ผมหวาดเสียวทุกออบบี้เลย เอ้ยซูมออกทำไม จึ๊บ เฮ้ยมันขึ้นมาทำไมตรงหมดอื่นๆเนี่ย ขึ้นมาหลายรอบแล้ว อึบ อึบอึบเอ้ยโอ้โห โหตรงนี้ชันมาก โอ้ เชฟอ้าว นึกว่าไต่ขอบได้ ไม่ได้เลย จืบดันต้องไปกระโดดอึ๊บ โอเคด่านที่เก้าสิบหก โอเค ใกล้หนึ่งร้อยแล้วใกล้หนึ่งร้อยคลิปนี้ไปถึงหนึ่งร้อยก็ยังดี หนึ่งร้อยสิบก็ดี สองร้อยก็ดีมากเลย สองร้อยไม่น่าจะถึง มันอะไรเนี่ย น้ำแข็งเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่ากล่องไปรษณีย์จดหมายอะไรเงี้ย โอเค ด่านที่หนึ่งร้อยแล้ว เย้ เออ โห จุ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  โอเค วันนี้เราจะไปถึงหนึ่งร้อยสิบไหมเนี่ย จะถึงแหละ ขอให้ถึงเถอะ ขอให้ถึง ขอให้ถึง อึบอึบอึบ ตอนนี้ผมถึงด่านที่หนึ่งร้อยสิบสี่ มันเป็นด่านก็ปิด กดได้ไหมเนี่ย กดไม่ได้นะ โอเค ยี่เออโห นี่ถึงทางขึ้นแล้วเหรอเนี่ย เย้เราจะได้ขึ้นชั้นสองแล้ว ดีใจดีใจ ว้าวชั้นสองจะมีอะไรบ้างเนี่ย stage สองโหบันไดอันนี้ด้วยนะเนี่ย ถ้ามีใครแกล้งอยู่ข้างบนคือเราตายเลยนะเนี่ย โอ้ นี่ นี่คือนรกเหรอ ที่นี่คือนรก เออ ยุย อึบ เออ เออ เดี๋ยวไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนค่อยปิดคลิป นี่ไงร้อยยี่สิบ โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันถ้าใครอยากให้มาทำต่อก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ เดี๋ยวมาทำต่อให้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า